บอกว่าน้ำปลายำมันไม่ได้มันไม่ได้ตำไม่ได้ถูกอะไรเงี้ยค่ะ นี่เลย น้ำปลายำเป็นน้ำพริกเหรอคะ
ไม่ไม่คือคือเวลาเราเรียกน้ำพริกเนี่ยมันต้องบอกว่าจริงๆมันคือน้ำพริกและเครื่องจิ้ม นะครับน้ำพริกเครื่องจิ้มเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำพริกเครื่องจิ้มเนี่ยก็คืออะไรก็ตามที่กินกับข้าว เพราะฉะนั้นรายการยกพลคนน้ำพริกจริงๆก็คือมันก็คืออะไรก็ได้ที่เราเป็นเครื่องจิ้มที่มีผักเคียงกินกับข้าวเนี่ยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นน้ำพริกเครื่องจิ้มนะครับก็ก็อยู่ในกลุ่มนี้
ก็อาจจะเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งโดยปกติถ้าเราจะมองว่าน้ำน้ำพริกทั่วไปมันจะต้องมีการโขลกการตำใช่ไหมครับแต่น้ำปลาเนี่ยคือหนึ่งแหละวัตถุดิบหลักก็คือการใช้ปลาสร้อยมาหมักจนได้น้ำปลาแล้วเอาเครื่องต่างๆเนี่ยมาปรุงมาคั่วแล้วมายำคือมันว่าเอามาผสมกับน้ำปลาจนเป็นน้ำปลากับเครื่องยำ
คือคือผมเนี่ยอยู่อยู่ทางภาคตะวันออกเนี่ยแล้วผมใช้แต่น้ำปลา ปลาเค็มใช้ใช้ปลาทะเลอะทำน้ำปลาถูกไหมแล้วส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นหมดแล้วก็เคยได้มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับน้ำปลาที่ทำมาจากปลาสร้อย เอ่อเขาได้ความหอมแล้วก็ไม่ได้เค็มจัด แล้วก็พอเห็นถึงเวลาเขาใส่เครื่องปรุงที่เป็นสมุนไพรเนี่ยผมมองว่าเราเนี่ย ถ้าจะโตได้เนี่ยน้ำปลามันโตไปแล้วล่ะ แต่เราอะผมมองว่าถ้าสมมติให้เขารู้ว่าการใช้น้ำปลาไม่ใช่ไปปรุงอาหารอย่างเดียวนะเอาน้ำปลามาทำเป็นเครื่องจิ้มด้วยก็ได้ จากที่เราบอกว่าเราใช้น้ำปลาสำหรับ ปรุงอาหารให้เค็มแต่นี่คือเป็นเครื่องจิ้มอย่างหนึ่งราดข้าวอย่างเงี้ยก็เราก็จะเกิดมิติอีกมิติหนึ่งขึ้นมากับน้ำปลาอ่านั่นคือได้เลือก ไม่ได้เลือกก็ชอบ
นี่แหละค่ะทุกเสียงก็บอกเล่าเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเสียงจาก commentator รายการยกพลคนน้ำพริกค่ะที่บอกให้รู้ว่าน้ำปลายำหรืออร่อนกระจอมจากทีมเจ๊ยมงรงมูนนะคะกินอยู่อย่างมอนจังหวัดราชบุรีเป็นน้ำพริกอีกถ้วยที่ผ่านเข้ารอบห้าสิบทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วเพราะถ้วยนี้เป็นน้ำพริกที่มีส่วนผสมของน้ำปลาค่ะซึ่งการตัดสินใจจาก commentator ทุกคนเลือกถ้วยนี้เพราะว่าเป็นเครื่องจิ้มนั่นเองนะคะเหมือนกับภาคใต้ที่มีน้ำชุบโจรนั่นแหละค่ะ ซึ่งเรื่องน้ำปลายำคลายความสงสัยแล้วก็มีอีกเรื่องที่ต้องถามไปถึง commentator ทั้งหลายนะคะเพราะว่าแต่ละท่านมีภูมิลำเนาที่มากันคนละภาคอย่างพิธีกรดำเนินรายการค่ะสมฤทธิ์ลือชัยมาจากภาคเหนือนะคะส่วนอาจารย์ต้นอนุสรณ์เป็นคนภาคกลางพ่อเลี่ยมบุตรจันทาเป็นคนอีสานค่ะเชฟวิชิตเป็นชาวภาคตะวันออกนะคะส่วนพี่สตังค์จรงศักดิ์เป็นคนภาคใต้เมื่อเหล่า commentator มาจากคนละภาคแบบนี้การตัดสินเนี่ยจะเป็นเอกฉันท์หรือเปล่าเพราะว่าต่างคนต่างกินต่างคนต่างที่มาล่ะค่ะ
สำหรับสตางค์คิดว่าไม่นะ เพราะว่า ข้อดีอันหนึ่งของ commentator ที่มาจากหลากหลายภาคเนี่ยก็คือมีความหลากหลายในเรื่องของ อาที่มาของแต่ละภูมิภาค สตางค์มาจากภาคใต้พ่อเลี่ยมมาจากอีสานอาอาอาจารย์อ้ายมาจากทางเหนือ อาจารย์ต้นมาจากกรุงเทพและเชฟวิชิตอยู่ทางชลบุรี แต่ว่า story ของการเดินทางของของ commentator แต่ละคนเนี่ยก็เดินทางไปหลากหลายมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายตรงส่วนนี้มันช่วยกันเพื่อจะเขาเรียกว่า วิเคราะห์ในเรื่องของน้ำพริกแต่ละชนิดที่ที่ที่ถูกผ่านเข้ามาในแต่แต่ละรอบ และก็เชื่อได้ว่ากรรมการมีใจเป็นกลางมาก
ที่จริงก็ไม่ได้ไม่ได้เชิงว่าชูภาคตัวเองอย่างเดียวหรอก แต่ว่า เดี๋ยวนี้ พ่อเป็นคนอีสานก็จริงใช่ไหมแต่นี้ก็มาอยู่ตะวันออกไง พ่อก็เลยนึกถึงว่า ทุกภาคน่าจะมีคนคนอีสานอยู่ทุกภาคนั่นแหละเพราะฉะนั้นอาหาร อีสานไปไหนมันก็คนไปไหนอาหารก็ไปด้วยไง เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ว่าจะภาคไหนก็แล้วแต่อาหารมันก็ถูกใจเราทุกภาคอะลูก
ทีมต่างๆที่เข้ารอบ
อาหารอร่อยมีทุกภาคนะคะ ตอนนี้จาก ห้าสิบ ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ เราได้เปิดสูตรน้ำพริก ยี่สิบห้า ถ้วยจาก ยี่สิบห้า ทีมแรก ให้ commentator และคุณผู้ชมได้รู้จักกันไปแล้ว คุณผู้ชมดูย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ThaiPBS นะคะ รวมถึงเว็บไซต์ ThaiPBS ค่ะ หลังจากนี้รอชมอีก ยี่สิบห้า ทีมที่ผ่านเข้ารอบ ห้าสิบ ทีมสุดท้ายนะคะ ในรายการยกพลคนน้ำพริก ติดตามได้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีทาง ThaiPBS ค่ะ ส่วนอีกไม่กี่สัปดาห์นะคะ ก็จะถึงงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติแล้วนะคะ ครั้งที่ ห้าสิบสาม ค่ะ คุณผู้ชมสามารถไปตามหาหนังสือน้ำพริกมรดกรสแห่งเครื่องจิ้มเล่มนี้ได้ ราคาพิเศษกว่าเดิมคุณอัญชลี
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่วางจำหน่ายในงานลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
เลยนะคะจากราคาปกค่ะซึ่งในงานนี้ก็จะมีขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมไปตามกันได้เลยนะคะ ตอนนี้มาเข้าช่วงบันเทิงต่างประเทศ